ทุเรียนนนท์หายไปไหน หายไปจริงปะแล้วทำไมลูกหนึ่งอะราคาตั้งเป็นหมื่น วันนี้ The Standard Pop จะมา crack ให้ฟังครับ เป็นพิธีกรรายการนี้มันเหนื่อยเนาะ คือยากอะต้องมานั่งท่องคำขวัญประจำจังหวัดด้วย ทำไมก่อน อะคำขวัญประจำจังหวัดนนทบุรี พร้อมนะ พระตำหนักสง่างาม ลือนามสวนสมเด็จ เกาะเกร็ดแหล่งดินเผา วัดเก่านามระบือ เรื่องลือทุเรียนนนท์งามหน้ายนศูนย์ราชการ คือคุณผู้ชมคือนึกออกไหมว่าเวลาเราพูดถึงทุเรียนเนี่ยใครๆก็จะบอกว่าโอ้ยทุเรียนนนท์มันดีอย่างงู้นอย่างนี้ คิดดูว่าดีขนาดไหนฮะดีขนาดที่เขาเอาไปใส่ในคำขวัญประจำจังหวัดเลยนะฮะทีนี้เราต้องมา crack กันครับว่าทำไมเนี่ยทุเรียนนนท์เนี่ยมันถึงโด่งดังมีชื่อเสียงแล้วมันอร่อยยังไงแล้วมันดียังไงทำไมปัจจุบันนี้ราคาลูกตั้งเป็นหมื่นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังครับก่อนจะไปรู้เรื่องทุเรียนนนท์เนาะว่ามันแพงยังไงหายไปไหนเราขอย้อนไปดูประวัติศาสตร์ของการปลูกทุเรียนนนทบุรีกันก่อนนะครับมันมีหลายตำรามากฮะทีนี้เรามาดูกันที่ตำราแรกนะครับเขาบอกว่าทุเรียนนนทบุรีเนี่ยถูกปลูกตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นบันทึกของชาวฝรั่งเศสนะฮะที่ชื่อว่าเมอร์เซียเดลาลูแบร์นะฮะซึ่งตอนนั้นเขาเป็นหัวหน้าคณะราชทูตนะครับในสมัยนั้นบันทึกไว้ว่าคนนนทบุรีเนี่ยปลูกทุเรียนเนี่ยตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบหก แล้วครับและต่อมานะครับทุเรียนนนทบุรีเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาและก็ปรับปรุงสายพันธุ์อย่างจริงจังนะครับในช่วงต้นยุครัตนโกสินทร์นะครับพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับบริเวณบ้านกลางริมคลองบางกอกน้อยครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าประวัติศาสตร์จะมีแค่ตำราเดียวไงมันมีอีกตำราหนึ่งฮะซึ่งมันมีการอ้างอิงหนึ่งเรื่องครับจากหนังสือที่ชื่อว่าเมืองนนท์เมืองผลไม้ฮะที่เขียนโดยคุณธรรมรงธรรมนิตยกุลนะฮะซึ่งเขาเนี่ยเป็นอดีตข้าราชการครูใหญ่ศึกษานิเทศของจังหวัดนนทบุรีนะฮะเขาเคยบอกว่าไอ้ทุเรียนนนทบุรีเนี่ยได้มีการเพาะปลูกเกิดขึ้นจากการที่ทหารไทยนะฮะไปเอาเมล็ดมาจากพม่าอ้าวยังไงอะสรุปยังไงอะยังไงวะอ่ะเดี๋ยวจะเล่าเนื้อความจากหนังสือให้ฟังเล็กน้อยนะครับคือเขาบอกว่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะฮะคุณสงวนฉิมคล้ายนะฮะซึ่งเป็นเพื่อนนักเรียนฝึกหัดครูรุ่นเดียวกับผู้เขียนซึ่งผู้เขียนคือคุณธำรงเนาะเขาบอกว่าคุณพ่อของคุณสงวนเนี่ยเคยบอกว่าเมื่อปี สองพันสามร้อยสามสิบ นะฮะประมาณสองร้อยกว่าปีนานมามากๆแล้วเนี่ยคุณปู่สายเนี่ยได้ถูกเกณฑ์ไปกับกองทัพพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกฮะครั้งที่พระองค์เนี่ยเสด็จยกกองทัพไปตีเมืองตะนาวศรีและเมืองมะริดนะฮะคุณปู่สายเล่าว่าคือขออนุญาตเล่าเรื่องแบบว่าให้ฟังคร่าวๆแล้วทุกคนลองนึกภาพตามนะเขาบอกว่าขณะที่กองทัพนะฮะเข้าล้อมเมืองทั้งสองไว้เนี่ยได้เกิดขาดแคลนเสบียงอาหารครับในทัพในกองเนี่ยก็ให้ทหารเนี่ยออกตะเวนหาเสบียงอาหารและละแวกนั้นเนี่ยมีต้นไม้ชนิดหนึ่งขึ้นอยู่ในป่ามากมายเดาซิต้นอะไรคะต้นงิ้ว เห็นมีหนามก็เลยคิดว่าเป็นต้นงิ้วไม่ใช่ต้นทุเรียนนั่นเองครับคุณทีเนี้ยพวกทหารนะฮะก็ไปเก็บลูกทุเรียนที่หล่นเนี่ยมากินเป็นอาหารครับซึ่งรสชาติมันก็หวานดีแต่ว่ามีเนื้อน้อยแต่ว่าเนื้อเนี่ยจะบางติดกับเมล็ดเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งคุณปู่สายเนี่ยเป็นลูกชาวสวนเมืองนนท์อยู่แล้วด้วยเห็นแล้วก็เลยเก็บเม็ดกลับบ้านดีกว่าแกแกเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะกลับไปแบบว่ากลับไปปลูกที่บ้านอะไรเงี้ยเออคุณปู่สายก็เลยเก็บเมล็ดเนี่ยฮะกลับมาปลูกที่นนทบุรีครับพอคุณปู่สายเนี่ยบอกว่า <laughs> ทุเรียนอร่อยดีก็เลยเก็บเมล็ดใส่ย่ามกลับมาที่กรุงเทพหลังจากที่ยกกองทัพกลับมากันนะเนาะเขาก็เลยเอาเมล็ดเนี่ยฮะไปปลูกไว้ที่ใกล้วัดสักนะฮะอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นสวนของเขาเองนั่นแหละพอเมล็ดมันได้ดินดีได้ปุ๋ยดีมีการดูแลพอมันเริ่มเจริญเติบโตเริ่มมีลูกก็เอาออกมากินกันแล้วก็เริ่มแบ่งแจกจ่ายให้ชาวบ้านฮะทีเนี้ยไอรสชาติความอร่อยของทุเรียนเนี่ยมันก็โจษจันกันไปทั่วเลยฮะและนี่ฮะจึงเป็นที่มาของทุเรียนนนทบุรีซึ่งจริงๆแล้วเขาปลูกกันมาสองร้อยกว่าปีนะคุณไม่ว่าจะตำราไหนก็ตามนึกออกไหมฮะทีนี้ฮะคุณผู้ชมทุเรียนนนทบุรีมีกี่สายพันธุ์กันวะเฮ้ยวะได้ด้วยเหรอได้แหละ คือคนนนทบุรีเนี่ยเขาจะเรียกทุเรียนในจังหวัดของตัวเองเนี่ยเรียกว่าทุเรียนในแต่ถ้าเป็นทุเรียนที่อยู่นอกจังหวัดตัวเองเนี่ยจะเรียกว่าทุเรียนนอกมันง่ายมากเลยซึ่งสายพันธุ์หลักๆของทุเรียนนนทบุรีนะมีอยู่สามสายพันธุ์นะฮะก็คืออีบาททองสุกและกาลเกตครับแต่หลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะฮะซึ่งเนี่ยทำให้ทุเรียนนนท์เนี่ยล้มหายตายจากกันไปเยอะเหมือนกันทีนี้เกษตรกรนะฮะก็เลยเริ่มกลับมาปลูกทุเรียนนะฮะด้วยเมล็ดกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งครั้งนี้ฮะทำให้เมล็ดเนี่ยกำเนิดสายพันธุ์ทุเรียนต่างๆเนาะมีสายพันธุ์ดีไม่ดีปะปนกันกว่าสองร้อยสายพันธุ์เลยนะฮะและในปัจจุบันเนี่ยสายพันธุ์ต่างๆก็ลดน้อยลงเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าเกิดน้ำท่วมใหญ่อีกสองครั้งนะฮะนั่นก็คือในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับทีนี้คำถามฮะทำไมทุเรียนนนท์ถึงอร่อยนักและถึงเป็นที่ต้องการมากเหลือเกินนะฮะคือคุณผู้ชมต้องนึกดูนะฮะว่าจังหวัดนนทบุรีเนี่ยเป็นพื้นที่ดินราบลุ่มแม่น้ำเนาะคือเป็นดินเหนียวที่อุ้มน้ำทีเนี้ยพอปลูกอะไรมันก็จะเจริญนะเนาะรวมทั้งยังมีภูมิปัญญาของชาวบ้านนะฮะที่มีการปลูกพืชชนิดอื่นๆเนี่ยควบคู่กันไปด้วยก็เลยทำให้ดินบริเวณนี้ดีเลยทำให้ผลผลิตออกมาดีเพราะว่าได้ทั้งดินที่ดีแล้วก็น้ำที่ดีเนาะซึ่งสิ่งเหล่านี้ปัจจัยเหล่านี้ทำให้ทุเรียนที่เนี่ยอร่อยกว่าที่อื่นไงล่ะซึ่งจุดเด่นของทุเรียนนนทบุรีนะฮะมันมีอยู่หลายข้อมากๆเลยแต่ข้อที่สังเกตได้เห็นชัดที่สุดนะฮะก็คือว่าเปลือกบางแกะง่ายเวลาแกะออกมาเนี่ยมีกลิ่นหอมไม่ฉุนซึ่งนั่นนะฮะทำให้ง่ายต่อการรับประทานมากๆและอีกอย่างนะฮะยังมีรสชาติที่หวานกลมกล่อมซึ่งไอ้ปัจจัยทั้งหมดที่พูดมาเหล่านี้จึงทำให้ทุเรียนนนท์เนี่ยเป็นที่ต้องการมากๆของคนนักชิมทุเรียนทั่วประเทศนะครับเพราะว่าอะไรมันอร่อยไงคือเอาจริงนะอร่อยขนาดที่ว่าหมดตั้งแต่ยังไม่ออกจากสวนอะมาถึงคำถามสำคัญของ Crack ในวันนี้นะฮะว่าทุเรียนนนท์เนี่ยหายไปไหนเรื่องราวมีอยู่ว่านะฮะคืออย่างที่เราบอกกันนะจังหวัดนนทบุรีเนี่ยอยู่บนพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีการสะสมของตะกอนดินแม่น้ำเลยทำให้ตรงเนี้ยน้ำท่วมบ่อยแต่ทีนี้ฮะมันมีครั้งหนึ่งฮะนั่นคือน้ำท่วมใหญ่ในปี สองพั พันห้าร้อยสามสิบแปด ฮะครั้งนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับที่ทำให้พันธุ์ทุเรียนพื้นเมืองของนนทบุรีเนี่ยล้มหายตายจากกันไปเยอะมากเลย เกษตรกรนะฮะก็เลยหันมาปลูกแบบว่าพันธุ์เศรษฐกิจอะพันธุ์ขายดีอะพวกแบบหมอนทองก้านยาวชะนีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคหลังๆเนี่ยเราจึงได้กินทุเรียนพันธุ์เหล่านี้จากทุเรียนนนท์กันซะเยอะครับและหลังจากนั้นครับเหตุการณ์ที่สำคัญมากๆและทำให้ทุเรียนนนท์เปลี่ยนแปลงไปนั่นก็คือน้ำท่วมใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับครั้งนี้รุนแรงมากนะฮะขนาดที่ทำให้พื้นที่ในการปลูกทุเรียนในจังหวัดนนทบุรีเนี่ยเหลือจากนะฮะจาก สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่เนี่ยเหลือแค่ สี่สิบสาม ไร่ทั่วจังหวัดคิดดูดิ นอกจากนี้ฮะความเจริญของเมืองเนาะรวมไปถึงแบบสิ่งต่างๆที่เข้ามาทำให้พื้นที่ของการปลูกทุเรียนเนี่ยหายไป คือว่าลูกหลานก็ไม่ได้สานต่อกิจการของที่บ้านเนาะพื้นที่ก็เลยถูกแปลงไปทำเป็นบ้านจัดสรรเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นนะทุเรียนนนท์นะฮะจึงกลายเป็นของ rare item มากๆของจังหวัดนี้นะฮะผู้คนก็เลยหันไปทานทุเรียนของจังหวัดอื่นๆแทนเนี่ยเข้าใจยังว่าหายไปไหนแล้วทำไมถึงแพง ถ้าอยากกินทุเรียนนนท์ต้องทำยังไงฮะยากพูดเลยว่ายาก <laughs> คือพอเราบอกว่ามันเป็น rare item นะคุณผู้ชม มันก็ไม่ได้มีขายตามท้องตลาดอะเพราะฉะนั้นแล้วอะเหล่าทุเรียน lover ต่างๆเนี่ยเขาก็เลยเดินทางไปจองกันที่สวน จองกันตั้งแต่มันยังไม่ตกจองกันตั้งแต่อยู่บนต้นนะฮะซึ่งสนนราคาลูกหนึ่งนะฮะอยู่ที่ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน บาท ฟังดีนะฮะเขาไม่ขายเป็นกิโลนะขายเป็นลูกนะคุณ ซึ่งราคานะฮะมีตั้งแต่หลักที่เราบอกนะ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน มีไปเป็นหมื่น หรือแม้กระทั่งราคาหลักแสนก็มีถ้าหากว่าเป็นการประมูลนะฮะซึ่งสายพันธุ์ที่แพงที่สุดก็หนีไม่พ้นนะฮะก้านยาวหมอนทองชะนีเหล่านี้เลย ทีนี้เหล่าทุเรียน lover นะฮะถ้าอยากทานทุเรียนนนท์คือถ้าเจอข้างนอกเนี่ยให้คิดนะฮะว่าเป็นทุเรียนนนท์จริงหรือทุเรียนนนท์ไม่จริงนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจองกับทางสวนกันโดยตรงนะฮะฟังมาถึงตรงนี้เรา crack ให้ฟังแล้วว่าทุเรียนนนท์เนี่ยหายไปไหนซึ่งจริงแล้วเขาไม่ได้หายไปไหนเนาะเพียงแต่ว่าเขาแพงมากแค่นั้นเองนะฮะซึ่งคุณผู้ชมนะฮะถ้าหากว่าคุณเป็นแฟนทุเรียนนนท์มีร้านไหนมีเจ้าไหนมีสวนไหนที่คุณซื้อเป็นประจำพิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างล่างบอกเราหน่อย หรือว่าสวนไหนอยากฝากร้านนะฮะซัมเมอร์นี้มีทุเรียนขายบอกเราด้านล่างได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube ของ The Standard Pop ด้วยนะครับและครั้งหน้าเราจะมา crack เรื่องอะไรให้ฟังกันต้องติดตามครับไปละไปกินทุเรียนไม่กินด้วยไม่ชอบ